สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ตรงการประยุกต์ใช้งาน Google Site นะครับ ในการพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจดิจิทัล ในการประยุกต์ใช้นะครับเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งจะตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากสำหรับนักศึกษานะครับ และก็ผู้ที่สนใจนะครับ สามารถศึกษาและก็เรียนรู้เพิ่มเติมได้จากอะไรครับ ได้จากโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันมีมาก เราอยากรู้ข้อมูลตรงไหนนะครับ เราสามารถสืบค้นข้อมูลด้วยตนเองได้เลย เพราะว่าการสืบค้นข้อมูลด้วยตนเองนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งในทักษะของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะครับ การใช้งานหรือการประยุกต์ใช้งาน Google Site นะครับลำดับแรกเลยนะครับ นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจโดยทั่วไปนะครับ จะต้องมีบัญชีของบริการของ Gmail ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเงื่อนไขหลักๆ ซึ่งเราต้องมีเพื่ออะไรครับ เพื่อใช้ในการล็อกอินล็อกเอาท์ใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Google นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้หน้าจอก็คืออะไรครับ Search Google for Thai are use URL ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่อยากจะนำเสนอให้พวกเราได้เห็นภาพและก็มุมมองต่างๆ ซึ่งจะเป็นข้อที่จะสะท้อนได้เห็นถึงความชัดเจนว่า การประยุกต์ใช้งานต่างๆของ Google Site สามารถทำได้ทั้งในโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่รองรับการใช้งานและมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับมีจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอให้กับนักเรียนได้รับรู้และก็รับทราบนะครับ ก็คือว่าอะไรครับ การทำงานหรือการประยุกต์ใช้งานตรงนี้ เราสามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆ หรือให้บุคคลอื่นสามารถทำงานร่วมกันได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะทำงานให้งานของเราสามารถทำงานได้ด้วยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนนี้อาจารย์ได้ทำการล็อกอินเข้าสู่การใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เรามาดูกันว่าตรงนี้คือหน้าบริการที่เราจะใช้งานของผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับ เราก็เอาเมาส์มาคลิกที่อะไรครับ ปุ่มแอปพลิเคชัน Google App นะครับ จริงๆเขาไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอาจารย์อยากจะแนะนำให้เรารู้ก่อนว่ากลุ่มแอปพลิเคชันของ Google App ต่างๆ ที่เหมาะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในยุคออนไลน์ต่างๆ เราสามารถมาคลิกตรงนี้ได้เลย แทนที่เราจะมาพิมพ์ค้นหาตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากลับมา คลิกตรงนี้สามารถพิมพ์ค้นหาข้อมูลต่างๆได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ Google Site ยังไม่ได้อยู่ในของ Google App ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์อะไรครับ พิมพ์ข้อมูล สิ่งที่เราต้องการหาก็คืออะไรครับ Google Site ใช่ไหมครับ Google SITE เสร็จแล้วกดปุ่มอะไรครับ Enter ลิงก์ทั้งหมดของบริการของ Google Site เขาจะมีการค้นหา เขาบอกว่าใช้เวลาค้นหาประมาณ 0.72 วินาที พบการค้นหาประมาณกี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ 25 นี่ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ร้อย พัน หมื่น นะครับ 25,000 กว่าล้านนะครับ ในการ keyword ที่ใช้ในการค้นหา เมื่อเจอมาแล้วนะครับ เมื่อเจอแล้วให้เราเลื่อนลงมาครับ จะเจอคำว่า site google.com ตรงนี้เจอไหมครับ site google.com นะครับ เดี๋ยวรูปอาจารย์ใหญ่เกินอาจารย์เจ้ารูปอาจารย์แป๊บหนึ่งเด้อ site google.com นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกเลยครับ ก็จะเข้ามายังคำว่าไซต์ Google Site จะเป็นลักษณะของโลโก้เขาแบบนี้ครับนักเรียน อันนี้ก็คือจะเป็นไซต์ที่อาจารย์มีอยู่ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไซต์ที่มีอยู่ หลักการง่ายๆนะครับ คือมีอะไรครับ มีข้อความ มีรูปภาพ มีสื่อต่างๆ ที่จะสะท้อนให้เราได้เห็นถึงข้อมูลที่ตอบโจทย์กับกลุ่มของผู้บริโภคของเรา นะครับ เหมือนตัวอย่างเช่นกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่อาจารย์ลองทำดูตอนสอนน้องๆภาคปกติ นะครับ ก็คือจะเป็นเว็บของสาขาวิชานะครับ เรามาดูกัน อันนี้จะเป็นลักษณะของในบ้าน นะครับ อาจารย์ก็ใส่ ประมาณนี้ นะครับ ก็ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะยังไม่เสร็จนะครับ อาจจะมีอะไรต่างๆเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะ นะครับเนาะ อันนี้คือเป็นลักษณะที่เว็บที่กำลังทำแล้ว นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีอะไรครับ แบนเนอร์ของเว็บ แบนเนอร์หรือก็คือส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนของเนื้อหา แล้วก็ส่วนท้ายของ เว็บไซต์นั่นเอง นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ถ้านักศึกษาบางคนยังไม่มี Google Site เขาก็จะเป็นพื้นที่ว่าง นะครับเราเลือกเลยครับว่าเราต้องการรูปแบบของเว็บไซต์ใหม่แบบไหน นะครับแบบสำเร็จรูปแบบกิจกรรมหรือ Gallery Template เราก็สามารถเลื่อนหาดูได้เลย นะแต่ว่าอาจารย์แนะนำให้เราสร้างเองดีกว่า นะครับเราจะได้สิ่งที่เราต้องการมาก นะครับเรากดคำว่าตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกครับ ก็รอเขาประมวลผลสักครู่นะครับ เขาบอกว่าเว็บไซต์ที่ยังไม่มีชื่อ พอเข้ามาหน้าแรกเสร็จแล้วนี้เว็บไซต์ที่ยังไม่มีชื่อเราควรอะไรครับตั้งชื่อเลยลำดับแรกเพื่อป้องกันการหลงหลงลืมลืมนะครับให้เราตั้งชื่อเลยลำดับแรก อันนี้เป็นเว็บไซต์แล้วครับ เว็บเราก็พิมพ์ไปเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ เว็บไซต์ ขายอาหารท้องถิ่นเนาะสมมุตินะครับ พิมพ์เสร็จแล้วกดอะไรครับ Enter หรือเอาเมาส์มาคลิกออกตรงนี้ก็ได้ครับ อาจารย์ก็จะได้คำว่าเว็บไซต์ขายอาหารท้องถิ่นเขาก็จะขึ้นมาเป็นตรงนี้ให้เราด้วย นะครับ ชื่อตรงนี้อาจจะเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมครับ ชื่อเว็บอะไรต่างๆเราลองดูนะตรงนี้เราสามารถเพิ่มโลโก้ร้านที่นักเรียนออกแบบได้ด้วยนะครับเพิ่มโลโก้ร้านซิ อัปโหลดเป็นอย่างไรลองดูสมมุติทดสอบดูนะครับ สมมติว่าตัวนี้ เราสามารถเพิ่มลบได้สามารถเพิ่มสามารถลบ โลโก้อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับสมมติตัวนี้ ก็ในเบื้องต้นนะครับนักเรียนเนี่ยต้องมีข้อมูล ที่มีอยู่แล้ว เพื่ออะไรครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการอัปโหลด ข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนาะ สมมุติว่าอาจารย์เอาโลโก้ของสาขาเรานะครับ ปึ๊บ เขาก็จะมาให้เลือกของลักษณะของไอคอนว่าจะเป็นแบบไหนสีธีมไหน สมมติว่าเอาธีมส้มเนาะเสร็จแล้วเราก็กากบาทออกเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไร เสร็จแล้วเราก็จะมีโลโก้ของร้านของเรา ต่อมานะครับเมื่อมีโลโก้เสร็จแล้วเราก็มีอะไรครับ แบนเนอร์ หรือชื่อเว็บไซต์ นะครับอันนี้ก็คือแบนเนอร์ก่อนเนาะเรามาเปลี่ยนรูปแบนเนอร์นะครับทำยังไงครับ มาสังเกตเมนูฝั่งขวามือครับมีเมนูแทรก หน้าเว็บ หน้าเว็บไม่ไป ธีม Layout ต่างๆ แทรกรูปภาพครับ สมมุติว่าเราต้องการแทรกอะไรก็ได้เนาะเราลองกดอัปโหลดดูนะครับ คลิกตรงนี้ก่อนเนาะขอโทษด้วยนะคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดคำว่าอัปโหลดหรือเลือกรูปภาพนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องอาจารย์จะมีปัญหาไหมลองดูก่อนนะครับ อันนี้เจอปัญหาแล้วสักครู่นะครับ ขออนุญาตแก้ก่อน เหมือนว่าคลิกแล้วเขาไม่คลิกให้เรานะครับ ก็ไม่เป็นไรเราลองแทรก YouTube ดูเอา ลอง refresh ลองวิธีแก้ปัญหาคือ refresh นะครับ โอเคได้แล้วก็คือ refresh เนาะ เมนูนะครับในของ Google Site ก็ไม่เยอะครับ มีเมนูแทรก เมนูหน้าเว็บ เมนูธีมนะครับ ลักษณะที่เราต้องการแบบไหน ความประทับใจ แบบ vision เขาจะกำหนดให้เราเลย แต่ว่าตรงนี้นี่ก็จะมีไม่เยอะนะครับ เขาจะมีให้เฉพาะบางส่วน นะครับ สมมุติว่าเอาแบบราบเรียบเนาะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพหรือประเภทของหัวที่ให้แสดงเป็นแบบหน้าปก หน้าปกก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับ แบบแบนเนอร์ขนาดใหญ่ แบบแบนเนอร์เล็ก แบบชื่อเรื่อง แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก เขามีให้เราเลือกแค่นี้ครับ เราต้องเลือกอยู่ประมาณ 4 อย่างตรงนี้ นะครับ อาจารย์ชอบแบบนี้เนาะ สมมติเลือกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนรูปภาพ เลือกรูปภาพ รูปภาพตรงนี้เราควรมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว นะครับ สมมติว่าอาจารย์เอาตัวนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้สว่างเนาะ มันอาจจะไม่ match กันเท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ เว็บไซต์ขาย เอามาอะไรดีครับ ขาย คูปอง เอาขาย เขาเรียกว่าขาย อะไรเขาเรียก ขายสินค้าที่ระลึกสินค้าที่ ระลึก ส่วนหน้าของเว็บก็คืออะไรครับชื่อเว็บไซต์ นะครับเราอาจจะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นการคำว่ายินดี ต้อนรับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถแก้ตัวหนาตัวเอียงอะไรต่างๆใช้หลักการเดิมครับคลุมดำขีดเส้นใต้ลิงก์ตัวเอียงอะไรต่างๆได้เลยบางคนไม่พิมพ์ได้ไหมได้ครับก็คือคลิกที่เส้นแล้วก็กดปุ่มถังขยะนำออกครับเราก็เสร็จ แค่นี้ก็ได้ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะถ้าเป็นแบนเนอร์หรือโลโก้ต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็ควรมองดูง่าย มี จุดเด่นที่ชัดเจนอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับเรามาทำหน้าแรกกัน ในหน้าแรกก็อาจจะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆนะครับสมมติว่าเราต้องการแทรก YouTube ได้ไหม สมมุตินะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น YouTube อาจจะเป็นอะไรครับการอัปโหลด เลือกรูปภาพจากไดรฟ์ปฏิทินแผนที่อะไรต่างๆนะครับเราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เพื่อให้เราได้เห็นภาพนะครับอาจารย์ขออนุญาต นะครับ อัปโหลดจาก YouTube เลยนะครับเพื่อ ไม่ใช่อัปโหลดจาก YouTube เขาเรียกว่าอะไรนะ น้องมึงมันเมื่อกี้มีรูป สมมุติ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ คลิกหนึ่งครั้งนะครับเราก็เลือกคำว่า อัปโหลด สมมุติว่าเอาภาพนี้สมมุติเฉยๆนะเรายังไม่แน่นอนนะ ใส่ ก็คือเราต้องเตรียมข้อมูลให้ครบก่อนครับนักเรียน ว่าเราต้องการข้อมูลตรงไหนอะไรยังไงเพื่อจะได้ง่าย นะครับไม่ให้ยุ่งยากเหมือนของอาจารย์นี้ไม่ได้เตรียมข้อมูลไว้แต่ว่ามันยังมีข้อมูลที่อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งจะทำให้ เห็นภาพได้ชัดเจนอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะมีการเพิ่มรูปภาพโปรโมชั่น การขายสินค้าอะไรต่างๆและก็สุดท้ายเลยครับแก้ไขส่วนท้ายก็คืออะไรครับข้อมูลการติดต่อ นะครับข้อมูล การติดต่อ ของร้านนะครับ เป็นข้อมูลการติดต่อของร้านเนาะ อันนี้ก็คืออาจารย์ไม่ได้ใส่เนาะให้เรารู้เองนะครับว่าคือตัวไหนอะไรยังไง นะครับ เป็นข้อมูลการติดต่อของร้าน นะครับ ก็ถ้าเยอะเกินเราอาจจะมีการแทรก YouTube ใส่เลย นะครับ อาจจะเป็นทะเลเราสมมติเป็นอะไรต่างๆที่เพิ่มอรรถรสนะครับทำให้เว็บไซต์ของเราน่าสนใจ สมมติแทรกอันนี้นะครับ สมมตินะครับอันนี้คือควรเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง นะครับ กับเว็บไซต์ของเราหรือเก็บความรู้อะไรต่างๆ นี่ก็คือเพิ่มลักษณะข้อมูลเมนูต่างๆได้เลย นะครับ อันนี้คือลักษณะหน้าแรก ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับในเว็บไซต์หนึ่งนะครับเขาจะมีหลายๆลิงก์หลายๆหน้า นะครับเขาทำยังไงครับเขามาที่เมนูนี้ครับเมนูหน้าเว็บ ครับเห็นไหมครับจะมีแค่หน้าแรก นักศึกษาจะต้องมา กระทำนะครับในการสร้าง หน้าย่อยเองนะครับเราอยากให้มีเมนูอะไรบ้าง นะครับ มาตรงนี้นะครับคลิกที่หน้าเว็บ คลิกที่เครื่องหมายบวกก็จะเจอคำว่าหน้าเว็บใหม่กับส่วนเมนูใหม่ นะครับ เราก็คือเราต้องสร้างหน้าใหม่อาจจะมีหน้าเว็บใหม่ใช่ไหมครับ คลิกเลยครับ มีหน้าหลักแล้วก็มีอะไรครับประวัติใช่ไหมครับประวัติของร้านหรือประวัติอะไรต่างๆประวัติร้านค้าเนาะ แต่เรากดอะไรครับเสร็จสิ้น เมนูเขาก็จะมาเชื่อมลงให้เราโดยเองอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมีประวัติร้านค้ามีอะไรอีกครับ โปรโมชั่นเนาะ โปรโม ชั่น ช่องทางการซื้อสินค้าช่อง ทางการ ซื้อ สินค้า แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอะไรครับข้อมูลการติดต่อเนาะการติดต่อ เราอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเบื้องต้นเมนูที่เราวางตรงนี้เราสามารถโยกได้นะครับขยับขึ้นขยับลงได้อะ ช่องทางการเลือกติดต่อเรามาเป็นเมนูสุดท้ายแล้วก็เลื่อนลงมาเห็นไหมครับ เลื่อนได้ โปรโมชั่นขึ้นมาก่อนอะไรต่างๆตรงนี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ นะครับ เราก็มีหน้าที่แค่อะไรครับ เอาข้อมูลรูปภาพมาลง เอาอะไรต่างๆมาลงก็เสร็จสิ้นนะครับ ในการสร้างเว็บไซต์ ง่ายๆด้วย Google Site พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมีการอะไรครับ เผยแพร่ นะครับ เราคลิกที่เผยแพร่เลยครับ เราคลิกที่เมนูหน้าแรกก่อน กดที่เผยแพร่ ครับ ที่อยู่เว็บไซต์ของเรานี่ เราจะตั้งว่ายังไงล่ะ สมมุตินะว่าอาหารถิ่นขายที่เรียกก็อาจจะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ food a day สมมุตินะร้าน a day d a y food a day มีคนใช้แล้ว food a day 2 เอา food a day 2 มีคนใช้เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าเผยแพร่ ครับ พอกดคำว่าเผยแพร่เสร็จแล้วจะมีลิงก์ตรงนี้ให้เราครับ แล้วก็กดที่ลิงก์ครับ1ครั้ง คัดลอกลิงก์ หรือบางคนไม่อยากคัดลอกนะครับ อาจจะดูในลักษณะของเว็บไซต์นะครับ เราก็ดูได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นลักษณะของเว็บไซต์ของเรา ที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ แต่ว่าข้อมูลอาจารย์อาจจะใส่ไม่ครบนะครับ เนื่องจากมีระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัด นะครับ ก็ฝากพวกเราทุกคนนะลองศึกษาเพิ่มเติม แต่ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่สงสัย นะครับ ก็สามารถ inbox ทักมาสอบถามอาจารย์ได้เลยที่ไลน์กลุ่ม หรือเม้นใต้คลิปนะครับ อาจารย์ก็ถ้าว่างหรือเห็นก็จะมาตอบให้ นะครับ เพื่อให้เกิด สังคมแห่งการเรียนรู้ของเรานั่นเอง นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการสร้างเว็บไซต์ง่ายๆนะครับ ด้วย Google Site ตรงนี้ก็อาจจะตอบโจทย์เกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรม ข้อมูลต่างๆได้นะครับ ก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ให้เห็นถึงคุณค่า นะครับ แล้วก็เห็นถึงอะไรครับ ลักษณะวิธีการต่างๆ ที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงให้พวกเรานี่ประสบผลสำเร็จด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราอยู่รอบตัว สิ่งไหนที่เราคิดว่าจะเป็น branding ของเรา เราทำไปเลยครับนักเรียน ไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำคนอื่น เรามาครีเอทีฟมาดีไซน์ มาออกแบบอะไรต่างๆ ได้เลย นะครับ โอเคเนาะ ก็เบื้องต้นอาจจะ ถ่ายทอดให้ได้ไม่เต็มที่เนาะ ถ้าวันไหนถ้าเรากลับมาเรียน onsite นะครับ อาจารย์ก็จะหยิบยกเรื่องตรงนี้นะครับ เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง ให้พวกเราได้ศึกษาเพิ่มเติมได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การสร้างหรือพื้นฐานการประยุกต์ใช้งาน Google Site อย่างง่ายนะครับ เพื่อประยุกต์ใช้กับการดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัล เมื่อมีการออกแบบเสร็จแล้ว เราจะต้องมีการสร้างนวัตกรรม ตรงนี้นะครับ ซึ่งยังไม่บอกว่าเราจะมีภาระงานอะไร แต่ว่าเบื้องต้นให้พวกเราดูคลิปวิดีโอจากของอาจารย์ หรือจากช่องทางอื่น แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ